กลไกการทำงานของ Super Hi Sol Super Hi Sol เร่งการเผาผลาญไขมันให้เป็นพลังงาน ไขมันในร่างกายของเราจะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานตลอดเวลาอยู่แล้ว เมื่อมี Super Hi Sol อยู่ด้วย Super Hi Sol จะเร่งกระบวนการนี้ทำให้มีพลังงานมากยิ่งขึ้น Super Hi Sol ทำให้สร้างไขมันน้อยลง รู้สึกอิ่มเร็วขึ้นและสดชื่นมากขึ้น อาหารหลักบ้านเราคือคาร์โบไฮเดรตซึ่งก็คือข้าวแป้งและน้ำตาล เมื่อเข้าไปในร่างกายแล้วจะเปลี่ยนเป็นไกลโคเจน ซึ่งเป็นสารสะสมพลังงาน เก็บไว้ในตับและกล้ามเนื้อ เมื่อตับและกล้ามเนื้อมีไกลโคเจนอยู่เต็ม จะเกิดสัญญาณส่งไปที่สมองให้เกิดความรู้สึกอิ่ม ต่อมาไกลโคเจนจะเปลี่ยนเป็นกลูโคสจะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานเพื่อใช้ในร่างกาย หากมีกลูโคสส่วนเกินที่ไม่ได้ถูกเปลี่ยนเป็นพลังงาน ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกาย รวมทั้งคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในกระแสเลือดด้วย เมื่อมี Super Hi Sol อยู่ Super Hi Sol จะหยุดการเปลี่ยนกลูโคสเป็นไขมัน โดยไปจับกับเอนไซม์ที่ใช้ในกระบวนการสร้างไขมัน คือ ATP citrate lyase ไกลโคเจนจึงเปลี่ยนเป็นกลูโคสน้อยลง เพราะว่าไม่ต้องนำไปใช้เปลี่ยนเป็นไขมัน ไกลโคเจนจึงอยู่ในแหล่งสะสมนานขึ้น จึงมีสัญญาณส่งไปที่สมองให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น และก็หิวช้าลง อย่างไรก็ตาม ไกลโคเจนย่อมจะเปลี่ยนเป็นกลูโคสตามเส้นทางธรรมชาติ พลังงานจึงเกิดจากกลูโคสมากขึ้น สรุปโดยรวมก็คือ ไขมันจะสร้างน้อยลง แต่มีพลังงานมากขึ้น ในขณะเดียวกันเราก็จะหิวช้าลง